ไปดีกว่าพวกเรา
ไปดิทางนี้ดิ
ทางไหน
เราเข้าโพสปะล่ะ
ได้หมดอะ เนี่ยตึงจัดเลยรถคันนี้แหละ
เฮ้ย
อะไรวะ
เห็นกูได้ยินเสียงในโพสได้ยินปะ
ไม่อะ เฮียเมื่อกี้เล่นสมองวัวตกกระเทือนเลยแม่ง
ข้ามตำรวจไหม เฮ้ยมีมีมีที่ไกล
ที่ไหนที่ไหน
ลงมาลงมาลงมา
โอ้กระตุก
โอ้กูก็ค้าง
สองตัวเดียววิ่งออกแล้ว
อ้อมอ้อมกูเนี่ยอ้อมมา
สอง
ข้ามประตูนั้น จะตายสัส
น่าเจอตัว รอดิหน้าตัว ตาย
เลย
รอรอหนึ่งกู
ยาจะหมดหรอเปลี่ยนยาได้ไหม
เออเก็บเลยนอนนอนเก็บนะ
ข้างหลังอะ
มันมา
คนมาปะ
เดี๋ยว
ออกข้างหลังปะเนี่ย
มึงออกไปก่อนได้ปะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูดักไอ้นี่ มันน่าจะวิ่งอ้อมไปตำรวจตัวนึง
ออกข้างหลังวะ
เออไปดิไปดิ เอาข้างหลังแล้ววิ่งเข้าไปทาง market อะ
เอาละ ให้กูเล่นอยู่ไหนให้กูเล่นตำรวจหลังรถ
ระวังนะเพื่อน เอาเอาที่อยู่ใกล้วงที่สุดอะ
ไอ้วงก็ตรงกูนี่ก็วงแล้วเนี่ย
เออเออทางกูเอาวงก่อน
ไป
เหลือตัวนะมันมีสามสามตัว
ตัวนี้โอเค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 เจอผีครับ
ที่ไหนคนเดียวตัว
ไม่รู้ไม่รู้อีกตัวนึงไม่เห็น
มันมีข้ามทางเหรอ
เออเมื่อกี้ตัวนึงไม่ข้ามทาง เฮ้ยข้างหลังใครอ่ะ
หลังใคร
ไม่รู้ข้างหลังเหมือนมีคนดูข้างหน้าไหมนะ
เออ
ผีวิ่งอะไรวะ เขาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มีปะ
ออกแล้วตำรวจตำรวจ
เฮ้ยไก่ค่ะออกหน้ากลัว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 ไอ้เหี้ยเอ้ยที่ไหน ออกแล้วไก่ จะไป
ไม่โดนหรอเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนี้ก็ได้เดี๋ยว
ขึ้นหินขึ้นหินขึ้นหิน
ไปไปนี้ดิไป เออไปดักข้างหน้า มองไม่เห็นแล้ว
เต้นไก่ในเต็นในเต็นในเต็น
นี่กระสุนห้านัดก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง
อ้าวทำไมทำไม บุรีละแล้วไอ้เหี้ย
วิ่งออกแล้วเดี๋ยว ไป
เดี๋ยวเก็บแป๊บนึง
เก็บไปไป
มีอะไรบ้างวะ ที่ยาพอได้
เอาเดี๋ยวเอามาด้วย
คุณพอมี
ไปกระสุนกู สามแม็กอะพอพอพอโอเคอยู่
แต่มากูก็ได้ไก่มากูมากู
เดี๋ยวเช็คตรงนี้สักหน่อยแล้วกันไหนก็มาแล้ว วงเป็นไงบ้างเนี่ย
ไก่
วงในป่าก็โอเคนะเพื่อน มีเอเคด้วย ไม่อยากเป็นของเลย
ไก่กระสุนไก่
ไหนไหนนะ พอพอพอ
จะสี่แม็กอะอีกสี่แม็กเนี่ยจะขึ้นจะขึ้นไอ้เหี้ยกูไม่อยากวิ่งข้างล่างว่ะ
กูมีสิบแม็กอะ
จะวิ่งข้างล่างปะ
มีเคตายนะเอาปะ
ใส่เคตายอยู่เลย
วิ่งข้างล่างเหรอ
เออจะวิ่งเอ้าเหี้ยจะวิ่งจะวิ่งไหน
ได้หมดเลย ได้หมดเลย
แต่จริงกูอยากวิ่งข้างบน
ข้างบนก็ไหนอยู่ดี มันก็ต้องลงสะพานอยู่ดี
ไม่ถึง
น่าจะออกไปเจอนะเดี๋ยวกูว่า
ให้ออกฝั่งกูดิไง กูเล่นปืนอะไรไก่
แอล เอส แอล เอส ติดที่จับโคตรดี
ติดแล้วใช่ไหมติดใช่ไหม
ถ้าไม่โดนคอแล้วน่าจะรอดเพราะว่ายากูพร้อมบวกได้ชุดเดียว
อย่าเดี๋ยวมาเอากูได้ painkiller กูมีห้านะ
โอเคอยากได้ anti มากกว่า
ฮะ anti กูมีอันเดียวไอ้สัส
แอน trade เนี่ยครับมึงเอาไป trade เลยกัน
เป็นเดทกูมีอันหนึ่งเหมือน
เอา anti ให้กูหนึ่ง กูมีแอนเอ้ยกูมีเอาแผ่นให้กูหนึ่งก็ได้
ไม่ได้เดี๋ยวมือแพนไปสองแล้วเนี่ย
anti กูมีสอง
แพนมีสองไอ้เหี้ยมีเยอะกูยิงเสร็จ
anti อย่างเดียวไอ้สัตว์แบนเดตสองอันเท่
ดูก่อนเผื่อตรงนี้มีสไนเสร็จจะได้ลั่นสักไหน
หลายสิบคนเลยนะ
หมดเลยไอ้สัตว์โอเคยา
ทิ้งมาทิ้งมา เดี๋ยวเราต้องไปหาที่ยืนอยู่นะตรงนี้มันน้อยไป
เดี๋ยวเข้าไปนี้เนี่ยในป่าฝั่งนี้เล่นป่าเนี่ย
จะได้เข้า
ว่าวงวงสุดนู่นวงสุดบน
เออนู่นแหละนู่นแหละ
หรือจะเล่นช่วงตรงนี้ไงหลัง
ตรงนี้เลยตรงนี้ ตรงนี้ก่อน
คนละต้นนะ
คุ้มกว่าแล้วมันมีที่แอบเยอะด้วยไงประเด็น ตรงนี้เดี๋ยวหลังเข้าอย่างไรหลังมึงเตา
นู้นก็จะโดนหลังหรือหรือจะไปอยู่ตรงนู้นเลย
เออประมาณนั้นแหละ
คนละต้นนะหลังจะเข้าหรือเปล่าเฮีย
ต้นเนี้ยไอ้เหี้ยโคตรเสี่ยงตรงนั้นกูมาแอบตรงนั้นโคตรแย่ ทานซิชั่นเหี้ยเหี้ยมาก หรือว่าจะอยู่ดีวะ
ถูกปะ
ไม่มีเสียงปืน
ตีหมดปะเนี่ยเฮีย
ไม่รู้ แต่ว่าจะไปอยู่หินตรงนี้ก็โอเคนะ
เดี๋ยวกูอยู่นี่เพื่อนกูไม่เสี่ยงกูไม่รับความเสี่ยงเฮียอะไรทั้งนั้นเพื่อน
โอเคเดี๋ยวกูอยู่
มึงไม่อยู่หินนั้นป่ะอยู่หินนั้นป่ะหินป่ะหินป่ะ
อยู่นี่ ไม่ไกลไปไกล เดี๋ยววิ่งออกไปไม่เอาต้นนี้แล้ว
เออมึงอยู่ต้นนี้แหละเออเออคอมึงป่ะน่ะ ไปแล้วตัวนึงอ๋อ
ตรงไหนเพื่อน
กูอยู่ต้นนี้กูอยู่ต้นนี้กูอยู่ต้นนี้
เดี๋ยวกูอยู่ตรงนี้ ว่าได้
ระวังหลังเข้าด้วยนะ มันปัดกันในเมืองอะ
ไอ้เหี้ยนี่เก็บสองเลยวะเอาสอง
เหี้ยแดก แดกเหล้าและตาลายแบบ
เก็บ
สี่สิบดีกรีเพื่อน
ใช่ ของอะไรวะ
เหล้าขาว
เฟี้ยว
กูซื้อไว้สี่สิบบาทไอ้เมื่อวาน
ครึ่งขวดเหรอ หรือขวดขวดเล็กขวดเล็กไม่ถึง
ไม่ถึง เอ็มร้อยเพื่อน
อ๋อ ได้กี่ขวดเอ็มบ้าง
แค่กระใสเพื่อนขวดเดียวไงขวดเอ็มร้อย
น้อยอย่างว่าสี่สิบดี
แบบ
ได้น้อยอย่าง
สี่สิบบาทเพื่อนสี่สิบบาท
ก็สี่สิบบาทเลยสี่สิบ
ใช่กูซื้อเหล้าขาวสี่สิบบาท
ได้น้อยอย่าง ขวดเอ็มนึงอะ
ปกติเพื่อน กรุงเทพปกติ
มันขวดเท่าไหร่ ที่กรุงเทพ
ขวดขวดใหญ่ไม่รู้อ่ะขวดใหญ่ไม่ชัวร์ หรือเป็นเพราะกูไม่ใส่ดีนะกูเลยยิงไม่แม่นวะ
เฮ้ย เป็นเดียวเพื่อน ตึงจัด
เป็นอะไรนะไม่ใช่
โอ้ฟินเลยไม่เห็นเลยขึ้นนี้
เลือดเลือดไม่น่าเต็ม
อืมก็จริงครับผม
มึงก็โดนฮันนี่กดก่อน
ไม่ก็โดนผีตบอะ สามสิบคนนะเอาชิวๆแล้วกันเพื่อน
แปดคนนี่เหี้ย
เล่นสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ออกไปตายเฮ้ย ขึ้นมาได้ปะเดียวกูอยู่หิน
กูต้องมาอยู่ไหนวะน่ะ
ต้นไม้กูเนี่ยต้นกู
วงปะ
วงวง กูออกขึ้นนี่นะ กูอยู่หิน
โดนหลังก็เปล่าดูหลังด้วยนะเหี้ยหลงหายเลยเถอะ
ไม่โดนเรา ระดับ professional อ่านเกมขาดขนาดนี้
กูมีแฟลชลูกนึงอ่ะ
นั่นไหนดีมันอยู่นั่นไหนเห็นปะ
เดี๋ยวละวิ่งกลางถนน เดี๋ยวอะ
ลั่นกูนะอี เห็นกูหรือกูอยู่ต้นหน้าอีกหน่อย
จะเป็นต้นหน้าปะล่ะหรือกูไปหินนี้
เออเออไม่หินกูก็ได้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็น
ไม่หินกูต้นไม้มันเยอะกว่านะ ไม่ได้มันบอกอยู่มันเดี๋ยวกูอาจจะอยู่ต้นนี้ก็ได้กลางวงเลย
มันวิ่งข้ามมานี่ตัวหนึ่ง
ข้ามไหน
มันอยู่ต้นใหญ่อะเอาอยู่ต้นเล็ก
กูอยู่ต้นใหญ่
มันวิ่งข้ามมาทางทางเราวิ่งมาตัวนึงอะ
ตอนนี้มัน โอเคป่ะโอเค สิบแม็กกูยิงได้ยันพรุ่งนี้ ท่านไม่เห็นกูนะ
เห็นป่ะวิ่งอยู่ข้างบน
ว่ามันไม่เห็นหรอก มึงจะมาอยู่ใกล้กูอีกสักหน่อยไหม
อยู่บนหินแล้วเพื่อน
นี่ไหมหุ่นก้อนนี้เดียว
ไอ้เหี้ยมันเล็งอยู่อะ
โอเคโอเคเดี๋ยวค่อย กูอยู่กลางวงอะยังไงก็ได้ถ้ามันถ้ากูไม่โดนฝั่งเนี้ยก็โอเค น่าจะไม่โดนหรอกแต่ว่า
น่าจะโดนข้างหน้าหมดเลย
เออน่าอยู่หน้าหมดเลย
ขึ้นดีใช่
วิ่งมาได้ปะ มีอยู่บนบนหินอะ ไปวิ่งมาหนึ่งเดียว สอง
วิ่งมาบ้านบ้านบ้านนั้นอีกสอง
โอเค ตายหนึ่งวะเก็บเสียงวะ
เฮ้ยข้างหน้าเรามา
เออเห็นแล้วเดี๋ยวค่อยยิงค่อยยิง มันน่ามันน่าจะไม่แอบต้นนั้นนะ เราไม่ต้องรีบหรอกเห็นไหมมันไม่แอบต้นนู้น แอบดับข้างหน้ากูอยู่กลางวง
ไปกี่คนหกเหรอ
เออ
ถ้าเอาพวกนี้ก่อนได้เราสบายอยู่นะแต่
เออดิ
เอาเลยปะเอาเอาตัวเอาตัวเอาตัวหน้าเราก่อนเลยปะ
เดี๋ยวก่อนรอรอรอ ได้หนึ่งเหลือห้าวะ สองสี่หนึ่งนะ
ก็เอาข้างหน้าเราไปก่อนตัวนึงไก่เอาปะ
ไอ้ตรงยิงต้นไม้เนี่ยนะเอาปะ
เออเออตัวนึง
พร้อมพร้อมกันเหรอ
เออ
สามสอง
จริงเหรอ นี่ไหม เอาเลยปะ
กูได้ปะล่ะคิดว่า
ปวดโดนนี่
แป๊บนึงรอก่อนนะ มันเห็นกูปะนะ ยังยังยังไม่เห็น ไม่รู้มันกี่ตัว
มันสองมันสองต้นต้นไม้นั่นตัวนึง
โอเคโอเคโอเค
เอาเลยปะ
เอาอะไรปะล่ะ เอากูวิ่งกูวิ่งชิดหินแป๊บนึงนะเอาอะไรปะเดียวเอาอะไรปะ สามสองหนึ่ง
หนึ่ง
ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเหยียบยิงกู
บนเขาบนเขาบนเขา
เพื่อน
น็อกน็อกอยู่นอกนอกวงเดียว ยิงหน่อยปะ
ขึ้นขึ้นขึ้นตาย
โอเคไอ้สัส
เอาเรื่องไอ้เหี้ย เฮ้ยเกมที่สองก็เอาเลยเหรอ
อีดับเบิลยูพีเพื่อน